ในวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมานะครับสำหรับคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าไม่ใช่วันสำคัญอะไร อาจจะเป็นวันหยุดปีใหม่นะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็มีความสำคัญในทางประวัติศาสตร์ นั่นก็คือเป็นวันที่พระเจ้าตากได้บุกฝ่าวงล้อมของพม่าออกมาจากกรุงศรีอยุธยาเพื่อเดินทางไปที่เมืองจันทร์ครับ ไปตีเมืองจันทร์เพื่อรวบรวมกำลังพลแล้วกลับมากู้กรุงศรีอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สองร้อยห้าสิบ กว่าปีมาแล้วนะครับ แต่การเดินทางของพระเจ้าตากในเวลานั้นก็ไม่ได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามันยากลำบากมากๆ พระเจ้าตากก็มีกำลังพลค่อนข้างน้อย แถมการตีฝ่าวงล้อมออกไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นการหนีทัพด้วย การออกไปเนี่ยก็โดนทางพม่าขัดขวาง หรืออาจจะโดนฝั่งทหารกรุงศรีจับก็ได้ เพราะเหมือนกับเป็นทหารหนีทัพนะครับ ก็นับว่าเป็นช่วงเวลาที่คับขันมากๆสำหรับพระเจ้าตากเลยครับ แต่แน่นอนนะครับว่าสำหรับช่องของเราแล้วเราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์จ๋าๆนะครับ แต่เราจะมาพูดถึงเรื่องทางธรณีวิทยานะครับว่ามันส่งผลต่อการตัดสินใจของพระเจ้าตากอย่างไรทำไมพระเจ้าตากถึงเดินในทางนี้ตัดสินใจแบบนี้ในเส้นทางการเดินฝ่าวงล้อมจากกรุงศรีสู่เมืองจันทร์มันมีเหตุผลทางธรณีวิทยาอะไรบ้าง และเราจะเล่าถึงเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์ธรณีวิทยาประกอบการเดินทางของพระเจ้าตากไปพร้อมๆกันครับสำหรับใครที่ติดตามช่องนี้มาสักพักก็คงจะรู้ว่าเนื้อหานี้เป็นเนื้อหาแบบใหม่นะครับ การเอาประวัติศาสตร์มาเล่าในมุมมองวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ใหม่สำหรับผมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนื้อหาใหม่ๆแบบนี้ ผมก็ต้องลองอะไรที่ใหม่ อย่างเช่นแว่นตา Ophtus รุ่นใหม่ Hover สองจุดศูนย์ แว่น Ophtus ที่ผมใส่ในวันนี้มีชื่อว่า Hover สองจุดศูนย์ นะครับ ก่อนหน้านี้แว่น Ophtus ได้ออกรุ่นที่มีคุณสมบัติเด่นๆมากมายนะครับ อย่างเช่น Zero ที่โดดเด่นในเรื่องการบิดงอได้ หรือ Spitfire ที่เด่นในเรื่องความแข็งแรงและการถอดประกอบได้ง่ายนะครับ ส่วน Hover เนี่ยเน้นเรื่องแฟชั่นที่จะทำให้ไม่ทรงเกมเมอร์จ๋าเกินไปนะครับ แต่ข้อเสียก็คือ Hover มันบิดงอไม่ได้นะครับ แล้วครั้งนี้ Ophtus ก็ขอแก้ตัวใหม่นะครับที่ Hover สองจุดศูนย์ แว่นแฟชั่นเหมือน Hover รุ่นแรก แต่เปลี่ยนวัสดุใหม่ให้เป็นนิกเกิลไทเทเนียม หรือที่ภาษาวิทยาศาสตร์เรียกว่านิตินอล เป็นวัสดุที่ใช้ในอุตสาหกรรมการแพทย์ อย่างการปลูกถ่ายอวัยวะและลวดดัดฟัน มันจึงมีความแข็งแรงมากๆ บิดงอได้เยอะมากๆก็ไม่พังนะครับ แถมไม่ระคายเคืองผิวด้วย ไม่มีอีกต่อไปแล้วนะครับสำหรับจุดอ่อน Hover ที่บิดงอไม่ได้ ตอนนี้ Hover สองจุดศูนย์ บิดงอได้แล้วนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ Ophtus หรือว่าถ้าใครอยากจะทดลองดูก่อนก็สามารถไปได้ที่ช็อปของเขานะครับ ที่สยามสแควร์ซอยห้า และถ้าอยากสนับสนุนช่องนี้ไปด้วยก็อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดสงสัย แถมอีกอย่างนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดตัว ตอนนี้ก็ได้โปรโมชั่นลดอีก สองร้อย บาทนะครับผม อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ อย่างที่เรารู้กันตอนที่เราเรียนสปชหรือว่าสังคมตอนมต้นมปลายนะครับ เราก็รู้ว่าอยุธยาเนี่ยตั้งอยู่ที่กลางแม่น้ำสามสายนะครับ ได้แก่แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำลพบุรี และแม่น้ำป่าสักนะครับ ทำให้กรุงศรีอยุธยาเนี่ยเหมือนกับเป็นเมืองที่ถูกล้อมรอบด้วยแม่น้ำครับ มันเหมือนกับเป็นแม่น้ำเป็นปราการอย่างหนึ่ง ทำให้ปกป้องกรุงศรีจากข้าศึกครับ แล้วกลยุทธ์อย่างหนึ่งครับที่อยุธยาใช้ซึ่งเป็นกลยุทธ์สำคัญมากๆนั่นก็คือรอในฤดูน้ำหลากนะครับซึ่งจะมีน้ำเหนือจากแม่น้ำทั้งปิงวังยมน่านนะครับไหลมากองที่ที่ราบลุ่มภาคกลางเยอะมากๆซึ่งอยุธยาเนี่ยก็ตั้งอยู่ที่เนินตรงที่ราบลุ่มนะครับเมื่อมีน้ำเหนือมามากๆเนี่ยก็ทำให้เหมือนน้ำท่วมครับน้ำจะท่วมตรงที่ราบลุ่มไปหมดเลยเหมือนกับเป็นทะเลน้ำจืดครับและอยุธยาก็เหมือนจะเป็นเกาะกลางทะเลนั้นครับนั่นคือป้อมปราการหนึ่งที่อยุธยาใช้ในการปกป้องเมืองจากศัตรูครับซึ่งตะกอนเนินที่อาณาจักรอยุธยาตั้งอยู่เนี่ยครับชื่อว่า Natural Levee หรือว่าคันดินธรรมชาตินะครับสาเหตุการเกิดของมันก็คือตอนที่น้ำไหลมาครับแม่น้ำไหลมาเนี่ยแม่น้ำก็จะซัดเอาตะกอนมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนที่น้ำขึ้นน้ำมันเอ่อล้นขึ้นมาเนี่ยตะกอนก็จะลอยขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆตรงริมของแม่น้ำนะครับแต่ว่าน้ำเนี่ยสามารถไหลไปได้ไกลมันก็จะไปท่วมส่วนอื่นๆครับแต่ว่าตัวตะกอนดินเนี่ยมันจะหนักกว่ามันก็จะไหลไปไม่ไกลมันก็จะกองอยู่รอบๆแม่น้ำนะครับและเวลาผ่านไปหลายพันหลายหมื่นปีเข้าเนี่ยตะกอนเนี่ยก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเหมือนกับเป็นคันดินธรรมชาติครับที่น้ำท่วมไม่ถึงพอคันดินนี้สูงมากๆหลายพันหลายหมื่นปีมันก็เหมือนกับเป็นเนินดินที่ใหญ่มากจนเอาเมืองทั้งเมืองไปตั้งได้พออยุธยาไปตั้งอยู่ตรงนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นเมืองที่อยู่บนเนินดินสูงพอน้ำท่วมมาน้ำป่าไหลหลากน้ำเหนือลงมาปุ๊บมันก็จะกลายเหมือนกับเกาะอยู่กลางทะเลน้ำจืดนั่นเองครับแล้วด้วยสภาพภูมิประเทศเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับอยุธยาก็ได้ใช้เทคนิคนี้รอให้น้ำเหนือไหลมาทำให้น้ำท่วมข้าศึกที่ล้อมเมืองอยู่ก็ไม่สามารถอยู่ได้ต่อไปนะครับข้าศึกก็ต้องล่นถอยออกไปเพราะว่าโดนน้ำท่วมครับและอยุธยาก็สามารถปกป้องอาณาจักรของตัวเองได้สี่ร้อยกว่าปีเลยทีเดียวครับแต่ในปัจจุบันนี้นะครับเราจะไม่ค่อยเห็นปรากฏการณ์น้ำท่วมที่ราบลุ่มอยุธยานี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราได้มีเทคโนโลยีพวกประตูกั้นน้ำพยายามปั้นน้ำขุดคลองต่างๆเพื่อให้น้ำมันอยู่ในคลองอย่างเดียวไม่ไหลเอ่อล้นออกมาท่วมที่ราบลุ่มครับเพราะเราใช้ที่ราบลุ่มนั้นเพื่อเป็นประโยชน์ต่างๆอย่างเช่นไปปลูกหมู่บ้านจัดสรร ไปเป็นนิคมอุตสาหกรรมมีโรงงานต่างๆนานามาตั้งมากมายหรือแม้แต่เอาไปทำนานะครับนั่นก็ทำให้เราไม่อยากให้น้ำท่วมที่นี่อีกแล้วแล้วก็ได้สร้างพวกประตูน้ำอะไรกั้นน้ำไม่ให้น้ำท่วมอีกต่อไปครับแต่ในบางครั้งถ้าน้ำเหนือมาเยอะๆเราก็จะเห็นว่าน้ำท่วมทุ่งรอบอยุธยาอยู่ดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าถ้าเราจะไปโจมตีเมืองเนี่ยไปบุกโจมตีเมืองอยุธยาระหว่างที่เรากำลังแบบพยายามโจมตีรอทัพเนี่ยแล้วเกิดอยู่ดีๆน้ำท่วมขึ้นมาก็คงแย่ใช่ไหมครับแค่น้ำท่วมมากๆเนี่ยกองทัพเราก็แย่แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องน้ำท่วมอย่างเดียวมันจะมีพวกยุงหรือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆตามมาด้วยนั่นก็ทำให้เราไม่สามารถแบบรอ ห้าถึงหก เดือนในการรอน้ำลดได้เราก็ต้องพยายามถอยทัพออกไปนั่นก็เป็นวิธีที่ทำไมถึงอยุธยาถึงอยู่ได้ทั้งสี่ร้อยกว่าปีไม่มีข้าศึกมาโจมตีทำให้เมืองแตกได้เลยครับ เวลาก็ผ่านไปจนถึงปีพศสองพันสามร้อยเก้านะครับช่วงนั้นข้าศึกก็คือพม่าในเวลานั้นนะครับก็ได้บุกเข้ามาตีอยุธยาคราวเนี่ยพม่าก็ได้บุกมาที่อยุธยาบ่อยมากละเขาได้เรียนรู้ว่าภูมิประเทศบริเวณนั้นเป็นยังไงน้ำท่วมเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่และมีเนินอยู่ตรงไหนบ้างมีเนินตรงไหนที่สามารถไปหลบได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับคราวนี้พม่าเตรียมพร้อมมาอย่างดีว่าถ้าน้ำเหนือมาเขาจะทำยังไงเขาได้เตรียมแพมาด้วยนะครับว่าถ้าน้ำท่วมเนี่ยก็ไปอาศัยอยู่บนแพ พม่าเตรียมตัวครั้งนี้ดีจริงๆครับและพระเจ้าตากในขณะนั้นนะครับกำลังดำรงตำแหน่งเจ้าพระยาวชิรปราการนะครับได้รับคำสั่งให้ไปปกป้องประตูเมืองแถวภาคตะวันออกนะครับแถวโซนที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเขาได้ตั้งค่ายอยู่นอกกำแพงเมืองนะครับตรงจุดที่เป็นวัดพิชัยจังหวัดอยุธยาในปัจจุบันนะครับโดยค่ายเนี่ยตรงมุมมองเนี่ยจะหันหน้าไปทางทุ่งหันตรานะครับทุ่งเนี่ยเป็นที่ราบลุ่มอยุธยาถ้าน้ำไหลหลากมาทุ่งนี้ก็จะถูกน้ำท่วมครับก็พระเจ้าตากณเวลานั้นก็ถูกมอบหมายงานให้ไปปกป้องเมืองทางทิศนั้นครับแต่การศึกครั้งนี้ได้แปลกออกไปนะครับตอนที่น้ำเหนือเข้ามาเนี่ยและน้ำท่วมปรากฏว่ากองทัพพม่าไม่ได้ถอยไปครับพวกเขารู้ทางหนีทีไล่ดีรู้ภูมิประเทศของอยุธยาเป็นอย่างดีว่าถ้าน้ำท่วมแล้วต้องไปหลบตรงไหนรวมถึงเขามีแพมาด้วยทำให้สามารถหนีออกจากน้ำท่วมได้มีน้ำท่วมก็หนีขึ้นแพและหนีขึ้นเนินไปครับ พระเจ้าตากเห็นอย่างนั้นก็ดูท่าจะไม่ดีแน่ๆแล้วครับคราวนี้พม่าเข้ามาเหนือจริงๆครับก็คือเขาแก้เกมอยุธยาได้แต่ตอนนั้นพระเจ้าตากก็ได้รอต่อไปครับจนน้ำเหนือมาเยอะๆก็คือประมาณเดือนสิบสองครับในเดือนสิบสองเนี่ยหลายคนคงเคยได้ยินว่าวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งใช่ไหมครับก็คือจริงๆแล้วในเดือนนั้นเนี่ยน้ำต้องท่วมสูงที่สุดแล้วในรอบเมืองอยุธยาข้าศึกต้องไม่สามารถอยู่ได้แล้วถ้าข้าศึกสามารถรอดจากเดือนสิบสองนี้ไปได้แปลว่าพวกเขาสามารถโจมตีอยุธยาได้เพราะหลังจากเดือนสิบสองเนี่ยน้ำจะลดลงครับพระเจ้าตากเห็นว่ากองทัพพม่าครั้งนี้ไม่ได้ถอยหนีออกไปแม้จะเป็นเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งน้ำท่วมแค่ไหนก็ตามกองทัพพม่าก็ยังอยู่ได้ครับพระเจ้าตากเห็นท่าไม่ดีแล้วเขารู้แน่นอนว่ากรุงศรีต้องแตกแน่ๆครับแล้วในวันที่สามมกราคมปีพศสองพันสามร้อยสิบหรือคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดพระเจ้าตากรู้แล้วว่าเขาอยู่ต่อไปไม่ดีแน่นะครับกรุงศรีมีสิทธิ์พ่ายแพ้แน่นอนเพราะว่าน้ำเริ่มลดแล้วแต่ว่ากองทัพพม่ายังไม่ไปไหนครับเขาได้ตัดสินใจรวมคนจำนวนหนึ่งตีฝ่าวงล้อมออกจากกรุงศรีไปในทางทิศตะวันออกครับทิศทางที่พระเจ้าตากเดินไปนะครับมีชื่อว่าคลองข้าวเม่านะครับจะเป็นคลองขุดที่เป็นคลองที่มีความแห้งนะครับดินเขาจะแห้งเหมาะแก่การเดินพระเจ้าตากไม่ได้ตีฝ่าไปทางทุ่งหันตรานะครับเพราะว่าทุ่งหันตราตอนนั้นยังเป็นที่ที่น้ำท่วมอยู่ก็คงลำบากมากๆเลยฉะนั้นคลองข้าวเม่าก็จะเป็นทิศทางที่ดีที่สุดเพราะว่าเป็นทางที่ดินแห้งสามารถเดินทัพได้ครับพระเจ้าตากนะครับก็ได้เดินทางไปเรื่อยๆจนไปถึงแผ่นดินที่อยู่พ้นน้ำท่วมนะครับนั่นก็คือจังหวัดนครนายกในปัจจุบันนะครับโดยจังหวัดนี้ตั้งอยู่บนคันดินที่ค่อนข้างสูงนะครับหรือที่เราเรียกว่าตะกอนตะพักลำน้ำระดับสูงหรือภาษาอังกฤษจะเรียกว่า High Alluvium Terrace โดยตะกอนตะพักลำน้ำระดับสูงเนี่ยมันเกิดจากตอนในอดีตนะครับที่แม่น้ำได้ไหลผ่านมาแม่น้ำได้คดเคี้ยวมากแล้วก็เปลี่ยนทิศทางคือกัดแกว่งไปมานะครับเพราะว่าแม่น้ำสามารถเพิ่มความคดเคี้ยวได้นะครับและเมื่อที่มันคดเคี้ยวไปเมื่อไหร่มันก็จะทำให้แผ่นดินแถวนั้นกลายเป็นที่ราบลุ่มครับแล้วก็ดันตะกอนไปข้างๆ และเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆครับมันก็จะกลายเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำที่น้ำไหลผ่านแล้วก็ตะกอนด้านข้างเนี่ยจะสูงมากจนน้ำท่วมไม่ถึงและจังหวัดนครนายกนี้นะครับก็ตั้งอยู่บนที่ตะกอนตะพักลำน้ำระดับสูงนี้ทำให้น้ำท่วมไม่ถึงนี่เองนะครับนั่นก็เป็นจุดหมายแรกที่พระเจ้าตากเดินทางไปครับแล้วเมื่อถึงนครนายกเนี่ยพระเจ้าตากก็ได้ชะลอการเดินทางแป๊บหนึ่งเพื่อรวบรวมกำลังพลที่ได้ตีฝาวงล้อมออกมาด้วยกันนะครับที่กระจัดกระจายไปก็รวบรวมคนให้กลับมานิดหน่อยเหมือนกับว่ารอทีมที่ยังมาไม่ถึงจากนั้นก็เดินทางต่อไปนะครับโดยเขาได้เลือกเส้นทางเดินที่เป็นที่ราบลุ่มนะครับที่ราบลุ่มที่มีพวกต้นไม้อะไรเพื่อสามารถอำพรางตัวเองจากกองทัพพม่าได้ก่อนจะเดินทางไปถึงชายดงศรีมหาโพธิ์หรือก็คืออำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีในปัจจุบันครับสาเหตุที่พระเจ้าตากเดินทางไปที่ศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีนะครับเพราะว่าเส้นทางจากนครนายกจนไปถึงศรีมหาโพธิ์เนี่ยตรงนี้เคยเป็นเหมือนกับเป็นคล้ายๆกับชายหาดนะครับเป็นจุดต่อที่ทะเลในอดีตมาถึงที่รอยต่อนี้พอดีครับเมื่อประมาณ หมื่น ถึง สามหมื่น ปีที่แล้วนะครับในช่วงยุคไพลสโตซีนช่วงนั้นจะเป็นยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้ายของโลกเรานะครับในตอนนั้นเนี่ยน้ำทะเลส่วนใหญ่จะเป็นน้ำแข็งอยู่ที่ขั้วโลกทำให้น้ำทะเลเนี่ยระดับน้ำทะเลค่อนข้างเตี้ยกว่านี้นะครับทำให้ชายแดนน้ำทะเลเนี่ยหรือชายหาดเนี่ยไม่ได้อยู่ในปัจจุบันนะครับชายหาดจะค่อนข้างลึกไปอยู่ในทางทะเลจีนใต้ครับนั่นก็คือเรายังไม่มีอ่าวไทยครับตรงอ่าวไทยยังเป็นแผ่นดินอยู่เราเรียกตรงนั้นว่าซุนดาแลนด์ครับแล้วหลังจากประมาณ หมื่น ปีที่แล้วเนี่ยหลังจากยุคน้ำแข็งได้จบลงทำให้น้ำทะเลได้สูงขึ้นเพราะว่าน้ำแข็งขั้วโลกละลายตอนนั้นนะครับทะเลได้ลุกคืบเข้ามาในแผ่นดินค่อนข้างมากครับกรุงเทพสมุทรปราการพวกนี้เป็นน้ำทะเลหมดเลยครับในสมัยนั้นนะครับน้ำทะเลได้กินมาถึงจังหวัดสิงห์บุรีเลยครับจนไปถึงแบบเป็นรอยขอบสิงห์บุรีไปถึงจนแถวปราจีนเลยก็ทำให้ดินตรงนั้นมีความพิเศษนะครับก็เป็นที่ราบลุ่มที่พระเจ้าตากสามารถใช้ในการซ่อนตัวจากทหารพม่าได้จริงๆเรื่องนี้ก็ทำให้แผ่นดินกรุงเทพเนี่ยกลายเป็นตะกอนที่เคยเป็นทะเลมาก่อนคือตอนที่สมัยมันเป็นน้ำทะเลเนี่ยก็มีแม่น้ำหลายสายก็ลงมาที่ทะเลนี้ใช่ไหมครับก็จะมีตะกอนมากมายไหลมาตามแม่น้ำก็ตะกอนพวกนี้ก็จะเป็นดินอ่อนดินเหนียวอ่อนที่มีความยืดหยุ่นสูงก็มีลักษณะเนื้อนิ่มๆครับทำให้กรุงเทพเนี่ยและสมุทรปราการจะเป็นดินอ่อนหมดเลยเพราะเคยเป็นดินตะกอนมาก่อนคือเจ้าตะกอนดินอ่อนพวกนี้หลังจากที่มันพัดมาจากแม่น้ำนะครับมันก็ไม่ได้ไปไหนไกลมันก็กองอยู่ที่ปากแม่น้ำไอ้ส่วนไหนที่พัดไปไกลเนี่ยน้ำทะเลก็จะพัดกลับมาอยู่ดีนั่นทำให้โซนกรุงเทพและภาคกลางนะครับกลายเป็นดินอ่อนหมดเลยถ้าเราไปดูจริงๆนะครับในภูมิประเทศเนี่ยเราจะเห็นว่ามีดินอ่อนหนาตั้งแต่ สิบ เมตรจนถึง ยี่สิบ เมตรเลยครับแล้วก็จากประสบการณ์ผมที่ทำงานทางด้านวิศวกรรมฐานรากมานะครับดินที่อ่อนที่สุดจะอยู่แถวบางพลีสมุทรปราการครับถ้าเราดูแผนที่ดินอ่อนดินแข็งเนี่ยเราจะเห็นว่าที่บางพลีเนี่ยเป็นที่ที่ดินอ่อนที่สุดครับก็ทำให้กรุงเทพและปริมณฑลโดยเฉพาะสมุทรปราการเนี่ยเป็นที่ที่ทำงานวิศวกรรมฐานรากได้ยากที่สุดครับเพราะว่าพอเป็นดินอ่อนเนี่ยเสาเข็มต้องค่อนข้างลึกแล้วก็คำนวณต้องละเอียดกว่าที่อื่นทั่วไปใครที่ได้สร้างตึกหรือสร้างบ้านนะครับที่กรุงเทพแล้วก็ ถ้าผู้รับเหมาบอกว่าเสาเข็มสั้นๆได้เนี่ยก็ไม่ค่อยถูกต้องนะครับเพราะว่าดินแข็งจริงๆของกรุงเทพเนี่ยน่าจะอยู่ลึกประมาณ ยี่สิบ เมตรบวกลบขึ้นไปเพราะฉะนั้นเสาเข็มต้องหยั่งลงไปถึงดินแข็งครับก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ เมตรบวกลบอย่างที่เราบอกมันเคยเป็นทะเลมาก่อนตะกอนมันเยอะมากๆครับและนั่นก็เป็นสาเหตุให้ดินของกรุงเทพเนี่ยทรุดลงทุกปีเพราะเราสร้างอะไรหนักๆขึ้นมามากนะครับอย่างเช่นพวกถนนก็เป็นคอนกรีตหรือมีการถมดินขึ้นมาเพื่อปรับสภาพดินปรับให้มันเป็นเมืองเนาะพวกนี้น้ำหนักเยอะครับก็ทำให้ดินทรุดลงมากๆถ้าเราไปดูตามฟุตบาทเราจะเห็นรอยการทรุดของดินค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าฟุตบาทมันวางอยู่บนดินแต่ตึกมันวางอยู่บนเข็มตัวตึกตัวบ้านอะไรที่วางอยู่บนเข็มหรือแม้แต่ทางด่วนสะพานเนี่ยวางอยู่บนเข็มก็จะทรุดตัวน้อยแต่ว่าพวกถนนจะทรุดตัวสูงครับนั่นก็ทำให้ในกรุงเทพเราเห็นการทรุดตัวการแตกตัวของถนนค่อนข้างเยอะหรือใครที่ขับรถบ่อยๆเวลาข้ามสะพานสะพานก็จะวางอยู่บนเข็มแต่ถนนวางอยู่บนดินก็จะมีการแบบการเปลี่ยนระดับค่อนข้างแรงรุนแรงเวลามาทรุดตัวเยอะๆครับก็ถ้าเราขับรถเราอาจจะรู้สึกเสียวนิดนึงเวลาเราขับเร็วๆแล้วก็มีการหักของถนนครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการเสริมนะครับว่าทำไมดินกรุงเทพถึงเป็นอย่างนี้ครับและนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำไมพระเจ้าตากถึงมีเส้นทางที่สามารถหลบซ่อนศัตรูได้เพราะว่าอยู่ในที่ราบลุ่มที่เคยเป็นเขตทะเลเก่ามันซ่อนตัวได้ง่ายครับแล้วเมื่อพระเจ้าตากเดินทางมาที่อำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับเพราะว่าจุดนี้ก็คล้ายๆกับนครนายกเป็นตะกอนตะพักลำน้ำนะครับที่แผ่นดินสูงทำให้บริเวณนี้น้ำทะเลเดิมท่วมไม่ถึงครับแผ่นดินมันสูงมากก็จะเป็นดินแข็งสามารถพักที่นี่ได้ครับพระเจ้าตากก็ได้ชะลอทัพอยู่ที่ศรีมหาโพธิ์นี้อยู่สักพักหนึ่งนะครับในการรวบรวมคนอีกครั้งก็รวบรวมทีมงานตัวเองที่กระจัดกระจายจากตอนตีฝ่าวงล้อมออกมานะครับเพราะว่าที่นี่เป็นที่ราบสูงสามารถจอดพักได้แป๊บหนึ่งก่อนจะเดินทางต่อครับในตอนนี้ในพงศาวดารเราก็จะเห็นว่าพระเจ้าตากก็ได้พบกับกองทัพพม่านิดๆหน่อยๆอย่างเช่นที่สมรภูมิปากน้ำโจโลนะครับแต่จริงๆแล้วพระเจ้าตากก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะเพราะว่ากองทัพเขาเล็กแล้วก็เดินทางมาเหนื่อยด้วยจนกระทั่งเขาสามารถเดินทางไปได้ถึงที่เขตเมืองพระรถนะครับที่พนัสนิคมชลบุรีตามพงศาวดารเลยครับพอถึงจุดนี้นะครับด้วยเหตุผลทางภูมิศาสตร์นะครับทำให้นักธรณีวิทยานักภูมิศาสตร์และนักประวัติศาสตร์บางคนนะครับคิดว่าพระเจ้าตากน่าจะเดินทางต่อไปในทางอำเภอบ่อทองมากกว่านะครับซึ่งขัดกับพงศาวดารที่บอกว่าพระเจ้าตากได้เดินทางเลียบชายทะเลครับในพงศาวดารกล่าวว่าพระเจ้าตากได้เดินทัพมุ่งลงสู่ทิศใต้เข้าสู่เมืองพานทองอำเภอพนัสนิคมแล้วมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองชลบุรีแล้วเดินทัพเบี่ยงไปทางทิศตะวันตกล่อชายฝั่งทะเลเข้าสู่ศรีราชาบางละมุงนาเกลือพัทยาสัตหีบก่อนจะเข้าสู่เมืองระยองหรือเส้นทางตามถนนสุขุมวิทในปัจจุบันนั่นแหละครับซึ่งนี่ก็เป็นแนวคิดมาจากพงศาวดารที่ถูกเขียนหลังจากเหตุการณ์นั้นหลายสิบปีในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับดังนั้นนักประวัติศาสตร์บางคนก็คิดว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะมีความคลาดเคลื่อนของข้อมูลการเดินทัพนะครับนักประวัติศาสตร์ไทยที่ชื่อว่า วลัยลักษณ์ทรงศิริได้ให้ความเห็นว่าถ้าพระเจ้าตากเดินในทิศทางตามพงศาวดารเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงมากเกินไปนะครับไม่น่าเหมาะเพราะว่าเขาอาจจะมีความเสี่ยงในการเจอกับกองทัพพม่ารวมถึงเจอกับเจ้าเมืองหัวเมืองต่างๆที่ต่อต้านกองทัพพระเจ้าตากครับเพราะว่าพระเจ้าตากนอกจากต้องสู้รบกับพม่าแล้วณเวลานั้นเนี่ยจริงๆเขาก็เป็นทหารหนีทัพครับเจ้าเมืองหัวเมืองต่างๆก็อาจจะไม่ค่อยชอบหรือต่อต้านก็ได้ครับพูดง่ายๆก็คือจากข้อมูลทางธรณีวิทยาต่างๆนานารวมถึงข้อมูลทางประวัติศาสตร์แล้วนะครับถ้าพระเจ้าตากได้เดินทางมาตามพงศาวดารจริงๆเนี่ยก็จะค่อนข้างลำบากมีความเสี่ยงสูงครับอีกทั้งเขาเป็นกองทัพที่เล็กแล้วก็เหนื่อยมากเพราะเดินทางมานานตีฝ่าวงล้อมออกมาด้วยเขาก็ไม่น่าจะเป็นมีกำลังอะไรมากนะครับเป็นกองทัพที่ค่อนข้างอ่อนแอก็คือควรจะหลีกเลี่ยงการปะทะให้มากที่สุดเขาควรจะเข้าป่ามากกว่านักประวัติศาสตร์บางคนก็คิดว่าจริงๆแล้วพระเจ้าตากน่าจะหลบเข้าป่าไปทางอำเภอบ่อทองมากกว่าครับหลบกองทัพใหญ่ๆหลีกเลี่ยงกองทัพใหญ่ๆยอมเดินเข้าป่าข้ามภูเขานิดๆหน่อยๆถ้าเกิดต้องไปปะทะกับกองทัพพม่ารวมถึงกองทัพกรุงศรีด้วยนะครับด้วยกองทัพเล็กๆของพระเจ้าตากเขาอาจจะไม่สามารถไปถึงเมืองจันทร์ตามต้องการก็ได้ครับอีกทั้งจริงๆแล้วป่าที่อำเภอบ่อทองเนี่ยก็ไม่ใช่ป่าที่รกร้างผู้คนเสียทีเดียวนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจของกรุงศรีอยุธยาณเวลานั้นเนี่ยเป็นเศรษฐกิจในการส่งออกของป่าครับอย่างเช่นพวกงาช้างนอแรดหรือของป่าต่างๆนะครับอยุธยาก็ส่งออกของพวกนี้ทำให้ที่ป่าบ่อทองเนี่ยก็ไม่ได้รกร้างเพราะว่ามีชาวบ้านมีผู้คนเนี่ยไปหาของป่าแล้วก็ลำเลียงส่งมาในเมืองเสมอครับก็มีชุมชนเข้าไปอยู่ที่นั่นนะครับมีการเปรียบเทียบไว้ว่าในสมัยนั้นเนี่ยชุมชนตรงนั้นก็เหมือนกับเป็นนิคมอุตสาหกรรมในป่าย่อมๆเลยครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในเศรษฐกิจหลักในการส่งออกของอยุธยาเลยจริงๆแล้วนอกจากของป่านะครับก็มีพวกแร่ธาตุต่างๆที่อำเภอบ่อทองด้วยโดยที่ธรณีวิทยาที่นี่ในอดีตนะครับเคยมีแมกมาพยายามจะขึ้นมาที่บนโลกนะครับแต่ว่าแมกมาเนี่ยไม่สามารถโผล่เหนือจากผิวโลกได้ก็เลยกลายเป็นแมกมาที่เย็นตัวลงใต้ผิวโลกแล้วเราก็เรียกแมกมาที่อยู่ใต้ดินที่ไม่สามารถโผล่พ้นเหนือผิวดินได้ว่าหินอัคนีแทรกซ้อนหรือ Intrusive Igneous Rock ครับเมื่อมันเย็นตัวที่ใต้ดินเนี่ยครับมันก็ไปทำปฏิกิริยากับหินต่างๆที่อยู่ที่นี่ดั้งเดิมแล้วนะครับอย่างเช่นพวกหินปูนหินอะไรพวกนี้ที่อยู่ที่เดิมนะครับมีเกิดปฏิกิริยาการแลกธาตุไอออนระหว่างกันครับแล้วก็ทำให้เกิดเส้นที่เขาแลกปฏิกิริยาแลกธาตุไอออนต่างๆกันนะครับเรียกว่าสการครับและบริเวณสการเนี่ยก็จะมีพวกแร่ทองคำเข้าไปเกาะครับนั่นทำให้ที่อำเภอเนี่ยมีทองคำอยู่ใต้ดินมันเลยเป็นที่มาของอำเภอบ่อทองนั่นเองครับที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าอยากให้เห็นสภาพว่าในสมัยนั้นที่อำเภอบ่อทองที่เป็นป่าเขาเนี่ยมันไม่ได้รกร้างครับมันก็มีชุมชนมีผู้คนอาศัยอยู่ที่นั่นทำการทำงานส่งของเข้าเมืองหรือว่าไปหาสินแร่ต่างๆเอาไปขายครับก็ไม่ได้รกร้างขนาดนั้นจึงน่าจะเป็นเส้นทางที่เหมาะกว่าที่ กองทัพของพระเจ้าตากจะไปทางนี้ไปซ่อนตัวแล้วก็ได้พบเจอผู้คนสามารถพักอาศัยหรือว่าขอของกินของใช้ได้ครับแทนที่จะเดินทางไปตามเลียบชายทะเลครับตรงถนนสุขุมวิทในปัจจุบันเนี่ยที่จะเสี่ยงเจอกับกองทัพพม่ามากกว่าเจอกับเจ้าเมืองต่างๆที่คอยขัดขวางครับนักธรณีวิทยาและนักประวัติศาสตร์ก็คิดว่าพระเจ้าตากก็น่าจะเดินเข้าป่าเส้นทางนี้มากกว่าครับนั่นก็คืออำเภอบ่อทองครับแล้วจากอำเภอบ่อทองครับพระเจ้าตากก็ได้เดินทางมาถึงที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับแล้วก็ได้ตั้งค่ายอยู่ที่นี่ก็เป็นที่มาของชื่ออำเภอบ้านค่ายนะครับสาเหตุที่พระเจ้าตากตั้งค่ายที่นี่ครับเพราะว่ามันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีที่จะทำนาปลูกข้าวเพื่อเพิ่มเสบียงครับที่บริเวณแห่งนี้ครับจะเหมือนกับเป็นแอ่งของแม่น้ำระยองซึ่งแม่น้ำระยองเนี่ยก็ได้พาตะกอนมาตะกอนที่มีสารอาหารและแร่ธาตุในดินมากมายครับรวมถึงเจ้าตะกอนเนี่ยมันระบายน้ำได้ไม่ค่อยดีซึ่งการระบายน้ำได้ไม่ค่อยดีเนี่ยเหมาะกับการปลูกข้าวครับทำให้เขาสามารถทำนาที่ลุ่มแม่น้ำระยองนี้ได้ครับก็สามารถเพิ่มเสบียงให้กับกองทัพซึ่งจะแตกต่างกับทางเลียบชายทะเลครับถ้าพระเจ้าตากได้เดินทางตามถนนสุขุมวิทนะครับเขาก็จะไม่เจอแผ่นดินที่สามารถปลูกข้าวเป็นเสบียงได้ดินบริเวณนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นดินพวกดินทรายกรวดหินต่างๆนานาที่เกิดจากการผุพังของภูเขาอะไรแล้วก็มาทางนี้ครับพวกดินพวกเนี้ยแร่ธาตุสารอาหารต่ำไม่เหมาะกับการเพาะปลูกแต่อย่างใดครับรวมถึงการที่มันเป็นดินทรายเนี่ยทำให้หน้าดินพังทลายได้ง่ายแร่ธาตุก็ยิ่งน้อยไปอีกพระเจ้าตากไม่น่าจะสามารถปลูกข้าวหรือปลูกอะไรได้ที่นี่เลยครับก็เลยคิดว่าพระเจ้าตากน่าจะไปอีกทางหนึ่งมากกว่าเพราะว่าทางชลบุรีเนี่ยไม่น่าจะเป็นเส้นทางที่เหมาะสมทางทางด้านกลวิธีการหลบเลี่ยงทหารรวมถึงเส้นทางที่จะปลูกข้าวเป็นเสบียงด้วยครับพระเจ้าตากได้อยู่ที่อำเภอบ้านค่ายนะครับนานถึงสี่เดือนจนถึงเดือนมิถุนายนปีพศสองพันสามร้อยสิบครับกองทัพของเขาก็ได้เดินทางต่อคราวนี้เขาก็ได้มุ่งหน้าไปที่เมืองจันทบุรีครับหรือที่เราได้ยินว่าไปตีเมืองจันทร์นั่นแหละครับสาเหตุหนึ่งที่เมืองจันทร์เป็นเมืองที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าในสมัยนั้นจันทบุรีเป็นเมืองที่ร่ำรวยครับมีการค้าขายทางทะเลกับต่างประเทศเยอะมากๆเลยครับทั้งค้าขายกับกัมพูชาจีนเวียดนามครับและเมืองจันทร์เนี่ยเป็นเมืองที่มีผู้คนหลากหลายวัฒนธรรมมากนะครับทั้งยวนสยามเขมรจีนครับอยู่กันมากมายที่นั่นเป็นเมืองการค้าที่รุ่งเรืองมากๆครับซึ่งนั่นก็ทำให้เมืองนี้เหมาะจะตั้งเป็นฐานทัพในการรวบรวมกำลังพลรวมถึงสร้างกองทัพขึ้นมาใหม่ครับ ถ้าใครที่เคยไปเที่ยวชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวจังหวัดตราดที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับก็จะเห็นว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่มีพหุวัฒนธรรมนะครับเขาเป็นเมืองที่ชื่อว่าเมืองสองศาสนาสามวัฒนธรรมนะครับเขามีทั้งชาวพุทธชาวมุสลิมรวมถึงคนไทยเชื้อสายจีนที่อาศัยอยู่ที่นี่ด้วยนะครับเป็นชุมชนเล็กๆแต่มีถึงพหุวัฒนธรรมอาศัยอยู่ด้วยกันครับและเขาก็อยู่อย่างนี้มาร้อยกว่าปีแล้วนี่ก็ถ้าใครเคยไปเที่ยวก็อาจจะเห็นภาพได้ง่ายๆว่าเมื่อก่อนจันทบุรีที่เป็นเมืองพหุวัฒนธรรมเป็นยังไงก็ประมาณนี้แหละครับนอกจากปัจจัยที่เมืองนี้เป็นเมืองที่ร่ำรวยเป็นการค้าและมีผู้คนมากมายแล้วนะครับก็ยังมีปัจจัยทางภูมิประเทศอีกสองอย่างที่ที่นี่เหมาะที่จะเป็นฐานทัพของพระเจ้าตากครับปัจจัยแรกนะครับเกี่ยวกับทรัพยากรป่าไม้ครับที่จันทบุรีเนี่ยมีภูเขาที่สลับซับซ้อนมากมายนะครับที่นี่มีทั้งป่าดิบชื้นยันป่าดิบเขานะครับในปัจจุบันนี้ถ้าเราดูว่าป่าในภาคตะวันออกทั้งหมดนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของป่าในภาคตะวันออกอยู่ที่จันทบุรีแทบทั้งหมดเลยครับลองนึกดูสิครับแม้ในปัจจุบันเนี่ยป่าส่วนใหญ่ก็อยู่ที่จันทบุรีแล้วแล้วสองร้อยห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยที่นี่จะอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนจริงไหมครับสาเหตุที่จันทบุรีมีป่าไม้มากกว่าจังหวัดอื่นนั่นก็เพราะว่าลมมรสุมจากอ่าวไทยครับลมเนี่ยได้พัดเอาความชื้นจากอ่าวไทยมาเป็นเมฆฝนที่จันทบุรีนั่นก็ทำให้เมืองนี้นะครับมีฝนตกบ่อยมากๆถ้าเทียบกับเมืองอื่นในประเทศไทยโดยในปัจจุบันนี้นะครับได้มีการเก็บสถิติแล้วว่าจันทบุรีเนี่ยมีฝนตกมากถึง สองพันแปดร้อย มิลลิลิตรต่อปีเลยนะครับในขณะที่ค่าเฉลี่ยประเทศไทยก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรต่อปีนะครับนั่นก็ทำให้จันทบุรีเป็นจังหวัดที่มีฝนตกมากเกินค่าเฉลี่ยของประเทศไทยครับแล้วนี่เองก็เป็นสาเหตุที่ทำให้จันทบุรีมีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ครับและป่าไม้อุดมสมบูรณ์มีความสำคัญยังไงในการรบสมัยก่อนนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องมีก็คือเรือรบครับพระเจ้าตากต้องการสร้างเรือรบมากๆแล้วการจะสร้างเรือรบได้ก็ต้องการไม้เนื้อแข็งครับแล้วแหล่งไม้เนื้อแข็งที่มีมากที่สุดในภาคตะวันออกก็อยู่ที่เมืองจันทบุรีนี่แหละครับที่นี่เลยก็เป็นจุดยุทธศาสตร์นอกจากเมืองที่ร่ำรวยแล้วยังร่ำรวยทรัพยากรเอามาก่อสร้างเรือรบได้อีกครับปัจจัยที่สองนะครับที่ทำให้พระเจ้าตากสนใจเมืองนี้ก็คือ ชวากทะเลนะครับชวากทะเลเนี่ยมันจะคล้ายๆกับปากแม่น้ำที่เป็นทรงกรวยนะครับนั่นก็ทำให้มีตะกอนเกิดขึ้นที่ปากแม่น้ำนี้เป็นจำนวนมากนะครับจากการที่มีน้ำขึ้นน้ำลงและตะกอนพวกนี้ก็จะพาแร่ธาตุมามากมายครับทำให้เกิดป่าโกงกางอยู่เต็มไปหมดและบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่พ่อค้าชาวจีนพ่อค้าสำเภาเนี่ยชอบเอาเรือมาจอดแวะพักนะครับก็มาเติมเสบียงเติมน้ำเปล่าหรือว่าแวะพักระหว่างการเดินทางค้าขายในระยะทางที่ไกลครับจุดนี้เองก็เป็นจุดที่ทำให้พระเจ้าตากสนใจพื้นที่นี้นะครับจากสองเหตุผลนะครับนักประวัติศาสตร์และนักธรณีวิทยาคาดว่าน่าจะเป็นสองเหตุผลนี้นั่นก็คือเหตุผลแรกก็คือที่นี่เหมาะที่จะสร้างอู่ต่อเรือนะครับพระเจ้าตากได้ใช้บริเวณชวากทะเลนะครับเป็นอู่ต่อเรือรบครับส่วนเหตุผลที่สองนะครับที่นี่ก็จะมีเรือพ่อค้าเยอะมากนะครับมีเรือสำเภาเรืออะไรต่างๆมากมายก็เป็นจุดที่เราสามารถยึดเรือชาวบ้านมาดัดแปลงเป็นเรือรบได้ครับแน่นอนว่าการกู้กรุงศรีเนี่ยเราต้องใช้ทรัพยากรมากมายชาวบ้านบางคนอาจจะไม่ยอมให้เรือแต่โดยดีอาจจะมีการยึดเรือเราก็ยังไม่แน่ใจว่าในสมัยนั้นมีการเอาเรือชาวบ้านมายังไงบ้างอาจจะซื้อต่อขอดีๆหรือจะยึดก็ได้แต่แน่นอนว่าณบริเวณนี้เป็นบริเวณที่มีเรือมากมายที่ทำให้พระเจ้าตากสามารถเอาเรือเหล่านั้นมาดัดแปลงเป็นเรือรบได้ครับแต่ไม่ใช่แค่ยึดอย่างเดียวพระเจ้าตากก็ยังมีการสร้างเรือรบด้วยตัวเองนะครับก็สร้างเรือรบใหม่เลยโดยเอาทรัพยากรป่าไม้จากป่าที่เยอะแยะมากมายจากเมืองจันทบุรีนี่แหละครับมาต่อเป็นเรือรบใหม่และเวลาผ่านไปสามเดือนนะครับหลังจากที่พระเจ้าตากยึดเมืองจันทร์ได้สำเร็จพระเจ้าตากก็สามารถรวบรวมกำลังพลได้มากกว่า ห้าพัน นายนะครับรวมถึงรวบรวมเสบียงอาหารจากข้าวที่ปลูกที่บ้านค่ายระยองนะครับแล้วก็มีกำลังคนมีเสบียงอาหารที่พร้อมแล้วยังมีเรือรบอีกกว่าร้อยลำนะครับที่ได้ต่อที่ชวากนะครับแล้วหลังจากที่กองทัพพระเจ้าตากพร้อมแล้วเขาก็ได้เดินเรือจากจันทบุรีเข้าตีป้อมบางกอกนะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นในการกู้กรุงศรีของเขานะครับและภายหลังที่ป้อมบางกอกตรงเนี้ยก็กลายเป็นกรุงธนบุรีเมืองหลวงใหม่ที่พระเจ้าตากตั้งขึ้นมานั่นเองครับระยะเวลาตั้งแต่พระเจ้าตากตีฝ่าวงล้อมออกมาจากกรุงศรี เข้าไปตีเมืองจันทร์รวบรวมกำลังพลใหม่และบุกเข้าไปที่กู้กรุงศรีครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่สิบเดือนเนี่ยนะครับก็ดูสั้นมากๆเลยครับผมยังนึกไม่ออกเลยว่าเราจะตีออกมาจากกรุงศรีรวบรวมกำลังพลและกลับเข้าไปภายในเวลาสิบเดือนได้ยังไงผมคิดว่ามันเร็วมากครับแล้วเหตุการณ์นี้ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบกว่าปีมาแล้วนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับเนื้อหาเกี่ยวกับการเดินทางของพระเจ้าตากที่ผมพยายามพูดให้สอดคล้องกับหลักฐานทางธรณีวิทยาและก็การวิเคราะห์เชิงวิทยาศาสตร์หรือการวิเคราะห์ทางธรณีวิทยานะครับว่าการตัดสินใจต่างๆของพระเจ้าตากทำไมทำแบบนั้นทำไมทำแบบนี้เกิดขึ้นจากอะไรครับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ผมพยายามเชื่อมประวัติศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ครั้งแรกนะครับผมอาจจะพูดถึงประวัติศาสตร์ไม่ค่อยลงลึกหรืออาจจะข้ามบางส่วนไปรายละเอียดอาจจะไม่ครบรวมถึงข้อมูลที่ผมหามาบางอย่างก็ตีความไม่เหมือนกันแล้วถ้าใครที่มีความรู้เรื่องนี้หรือว่าอยากเสริมเพิ่มเติมอะไรก็สามารถพูดคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับแต่ขออย่างเดียวพูดคุยกันอย่างสุภาพนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตอนนี้ก็แปลว่าเพื่อนๆน่าจะชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับยังไงก็บอกความเห็นข้างล่างด้วยนะครับว่าชอบคลิปแบบนี้หรือเปล่าแล้วก็เช็คดูหน่อยว่าได้กดไลค์กด Subscribe คลิปนี้แล้วหรือยังนะครับถ้ายังอย่าลืมกดด้วยแล้วใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้นะครับเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำทีมงานคนช่างสงสัยรวมถึงช่วยค่าเช่าสถานที่นะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือกดปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะครับจะเป็นการขอบคุณมากๆแล้วก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมช่างสงสัยเข้าไว้นะครับ สวัสดีครับ